ฟ้าหลังฝนพี่น้อง เขาเจ้าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ ก็แม่นความเขาเจ้า บ่อนบังไฟเท่าแม่ โซลาร์เซลล์กันสาดมาแต่เฮือนเฮา เพิ่นนอนนอกเด้ เขากินอะไรกันพี่น้องจ๋า ไป บุกพร้อมลุยเลยพี่น้องบัดนี้ มีหยังถ่ายเบิดบ่ให้จง รู้ทุกซอต รู้ทุกมุมถ้าไผเบิ่งทุกคลิปถ้าไผติดตามตลอด แขวงอุดมไซมึงมายังแขวงสวรรค์ไปแม่
อืม
เป็นไดสู
กล้อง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 บนเสียบ
อืม
สวัสดีพี่น้อง
อืมฮึ
สบายดีป่ะลุง
เห็นแบบงานสบายดีปะลุงไหมแอะลูกแอะ
สวัสดีป่ะลุง
ม่วงยังนี่
มองมองเอิกหลง
แม่
มองมอง
มองลองบวกกับมองปุ่ม
อืมเอิกหลงมองเดียว
อ่ะคือมองปุ่มก็มี
มองนี้ มองปุ่มเฮียนแตนอีแมนอันนั้น
เจ็บแขวเจ็บแขว
ฝั่งนั้นจะเกี่ยวเจ้าติ๊ก
ว้าวเธอมามันคือสีสมขนาด
ไว้เป็นคนเดียว
ไปก่อยนะ
มะม่วง
เอา
ไก่เนอะ
เจ้าเอาจะเอาไปเวท
งูงูทางล่างกองแม่
พอแล้วทำนี้นะ
มันคือไปละสุ
อืมมองปุ่มฮะ
กลัวอยู่ง่วงปุ้ม
อืมกระปุ่มหรอก
บอกกระเชื่อ
จักมันเห่าหาสิแตกยังไปเห่าไปเห่าในกล่องอู่ลูกกู โอ้ย ว้าว กินมาลูก เบิ่งหาตานี่
ม่วงกินบ่ได้เด้อตามสิดอน
โอ้ยบ่โดนเราอยากเอาไปกินไป
ตาดอนเด้อกินเนื้อตาไปสิดอน
ตัวตาดำเด็ดเดนี้
เวรกรรม
มีเลือดจากสุกไป จากมีเลือดไปกินกับพวกเคี้ยวอยู่ใช่ละ
มันทำไร
มันนั่งอยู่สู
ตัวนะ
อย่าเฝ้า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 อย่าสอบครูอีเมลจักสุกอยู่ไปไหมไปแม่พาไปกินน้ำมีเลือดไป พากล้องกันด้วยสิอ่ะนั่งอยู่ที่ไก่ นั่งจมงามแม่ลูกเขากล้องเออ
ว่ามีการ
นะ
บัตรบัตรแล้วลงอะไรสิเบื่อ
ได้มายังม่วงนี่นะ
มันปุ่มอ่ะ
เดี๋ยวยังก็
ผมเยอะอ้อม
มันกระสุนมีแบบนะ อืมนี่แหละเอามาเอามา มาขอ มาขอเจอกินเยอะ
ถูกละ
คุณผู้ชมจะไปไปเบิ่งปลาตัวเฮาเห็นตอนบาวินขึ้นมานะ ตอนเฮาเห็นตอนเฮาไปเยื่องกับพ่อมันเด้
หยัง
มาขออะ
โอ้กว่าว่ากินก็แห้ง
บอนชุกของต้นนั่น
มันซุก
มันบอนในชุกมันเขาก็หุบกด
ว่ามันกินแล้วทีนึง
กดบ่ได้หุบครับ
มันได้ละหุ่มก้น ว้ายปบมาเลยปบมาแม่ สิขี้ไล่นะปบมา ตาย ในห้องคนงามบาด ตายโล ที่สร้างว่าห้องคนงาม
มาเขาจะตกแต่ตัวโผล่ว่าแบตเท่าไรเด้
ห้องผมบ่ได้เบิ่งก็บ่
พอพ่อบ่งแบตจะอยู่เนี่ยทางไรจะบอกเขายังบ่ไรเสือ
อ้ายก็จะเอาบ่คือเอื้อยบ่
เขาจะเอาไปซัก มาแล้ว เออเออยังไงยังไง เวลา
เอื้อยเจ็บแขวเอื้อยอยากส่ง
เอานะ เป็นตัวแทบแต่บ่เพิ่งปันใดเอาอีหยังหวะมันส่งของความยังบ่สน ยังเดี๋ยวมันส่งของความมันส่ง ส่งมาอยู่บ้านห้วยเฮือนแห้งมาเบิ่งแบตตัวเองเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมเต็มละ ปลามันเบิดหลาย
ของเก้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งเฮ้ย
โอ้
เออดัก
ตายก่อนตายก่อน
เฮ้ยทำแบบรับโทรศัพท์มาให้ตาย
บ่ไก่จะเดินยังวะ เดินจนหอดแบบเรือหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันเพลิน เดินไปแม่ ไปไป เดินกันไหมครับ เออไปจังไรสิบเปอร์เซ็นต์หน่วยกับสิบเปอร์เซ็นต์หน่วยกับสิบเปอร์เซ็นต์ไก่บุญใจนะเบิ่งอยู่ไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาเบิ่ง <laughs>
แล้วยังนะ มันสีลงเลย ต้นจะว่าเป็นนั่นนี่อันนี้นะ
นะนะ
ว้าว ปุ่ม นี่เนี่ยกระบงปุ่มได้ช่วยป่ะ
ได้
แตกหลงลงไปละ
โอ้สนเด้
มองปุ่มมันแข็ง มันบ่นิ่มขึ้นมองหลง ตัวพวงมางัดจักบาทเถอะ
เดี๋ยวปลาแดกบ่ ม่วนนะเนาะคลิปกูนี่ <laughs> คลิปนี่ม่วนคักเสียงเติมเติม แปลงท้ายแปลงขาดแล้วบ่นะ
อืม
เออพูดมาเป็นนั่งได้ไหม
สุมอาแปลงท้ายเลยพี่น้อง
เอาไปก่อน
สบายดีพี่น้อง มันก็ปลาแดกบ่ฮัม คนลุกล่ะ
ไปกิน
คนลุกแทนล่ะ กูใส่ฮอร์โมนน่ะบ่เป็นหยังบ่เขาให้งามเผาวะ
ได้
ป้าขนเขียวมันคือกระโดดแทะ จนเบิดเบิดเลย
อืม
เบิดเบิดเลยสองขาไงย่างกันข้างหน้านี่ สมก็เมื่อกี้เขาต้มมาแล้ว
บ่ทอเจ็บแมงแล้วก็ต้นหาย
แต่เดียวออกยากพี่เนาะ
แล้วไปตอกมันออกเงี้ยมัน
เอาไปใส่บีมันใส่กระแลกมัน
ที่บ้านมื้อใด
เอ้ย มันข้าน
เสียจักมื้อ
อืมแต่
ไปแค่ช่องถึงช่อง
ให้กิน
เดี๋ยวมาแป้งแป้งมาฟังนั่นนี่นะ
เขาจะหมดแล้วเอาลงมาแล้ว เอาคืนมืออื่น มืออื่นวันเสาร์มันบอก
อืม
มึง วันอาทิตย์มากับคืนหนึ่ง วันจันทร์มากับสองคืน สามคืนวันคานมากับสิงอกเงาโพด วันที่วันวันที่วันวันจันทร์อีเมลค่ะ
อืมวันจันทร์จะเห็นได้
วันคานจังหวานอีเมล
เอาวันจันทร์มันกับบ่ออกเลยมันขึ้นเดียวเท่านั้นมันจองมื้อเท่านั้น ทำไมเอาแค่คืนหนึงเอาขึ้นสองสามมื้อมันจะเป็นหยัง
จะจะอบ จะจะอบสามคืนบ่
อืม แช่คืนหนึ่งอบสอง
เออ แค่คืนหนึ่งกับสาม
อืม
พอละว่าแซ่สองอบสอง
อย่าปาก
มันก็แตกบ่แห้ง
อยู่นอกค่ะเนี่ย
หันเอาบ่หันกับมืออื่นจะเอาลงวันเสาร์ก็บ่ได้อีกแล้ว
อ้าวคือแซ่มื้อนี้มื้ออื่นวันเสาร์
มื้ออื่นวันศุกร์
เออมื้อวันศุกร์
เออ
แต่วันนี้มื้อวันศุกร์นะ ศุกร์เอาขึ้นวันเสาร์ จันทร์ค้านก็ผู้ดี
อืม
แต่สิว่าจังซั่น
แซ่มื้อแรกมัน
เออ
แซ่มื้อแรกเอาขึ้นวันศุกร์
อืม
คือวันเสาร์ก็ได้ขึ้นวันเสาร์ก็ได้ขึ้นหนึ่ง
เอาคืนวันศุกร์ก็คืนหนึ่งวันเสาร์ก็สอง บางทีก็สามมันก็สี่พู้นแล้วค่ะสิเอาขึ้น
ว่าพื้นนั้น ว่าพื้นอบนั่น ว่าแต่อบนั่นบ่ไล่คืนแซ่
แซ่มื้อนี้มื้อแลงนี่เหมือนบ่มื้ออื่นเอาคืนมื้ออื่นวันศุกร์คืนวันศุกร์
มื่นตอนแรง
หาวันเสาร์
มื่นตอนแรงเอาขึ้น
คืนวันเสาร์หาวันอาทิตย์
กันวันนั้นก็วันวันวันอาทิตย์เลยวันวันอาทิตย์
อาทิตย์จันทร์หูแหละ อืม
เอาที่ก็ได้
เออ
อืม ก็แม่นแหละ
วันอาทิตย์ พอดีวันอาทิตย์นะเอาลงมาแรงเอาคนอื่น
อืม เอาคืนมื้ออื่นก็สองคืน
พอดีพอดีอืม
คันเอาลงมื้ออื่นก็พู้นแหละวันจันทร์พู้นแหละก็เป็นสามคืน
อืม เอาลงเอาลงมาเอาลงมาแรงนี่ เออ เอาลงปูลงเสือมืออื่น
แต่เจ้าข่าวตัวได้ลงก่อน
เออเออ
เอาเขาปลาร้าสอบหนึ่งเขาห้าหกหนึ่ง เขาแดงปลาร้าสอบหนึ่ง
อยู่วันมีเบิดบ่
เขาปลาร้าสองหนึ่ง
เอาที่ไทยนา เอาไทยอะไร
เขาปลาร้าสองหนึ่ง
ข้าวผูกหนึ่งก็ได้
เอาไทยเอาไทยน้ำเจ้าอะไรไม่ชอบเอาไทยน้ำเจ้าอะไร
เวลาเอา เห็ดหน้า
สายสร้างนะซู
เนี่ยนะเชิญเชิญ
สร้าง โอ้ยลูกกูหายละ
ป้าขี้มูกย้อย
สร้าง โอ้ขี้หมูกสร้าง <laughs>
เห็ดหน้าเนี่ยก็จะสิเฮ็ดอะไร เงินทุนกับบ่มี
อืม ให้ได้บาน ขายข้าวเคี้ยวเฮ้ย
ขี้มูกจ้างที่สิบอกเลย
อุ้ยกับคันเส้นก็คือสิเส้นลายแท้ มันก็แพงแพงแล้ว
เส้นกับเส้นหน้าคนเดียวนี่แหละ
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ลาก่อนเด้อเด้อพี่น้องเด้อลูกไห่เด้อ ไปก่อนเด้อจ้า